ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนครับมื้อนี้ อ่าเลี้ยงวันที่ ห้าเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มื้อนี้สิมาหาอยู่หากินนะครับหาแนวกินแลงครับ อ่าบรรยากาศหลังจากฝนตกแล้วใหม่ๆครับพี่น้อง อ่าป่าก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อ่าป่าในโรงเรียนเฮา อุดมไปด้วยแนวอยู่แนวกินพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับสิพาไปหาแมงแมงหยังก่อนพี่แมงหยังก่อน <laughs> แมงเง่าแมงเง่านะครับ หรือว่าแมงป่องนั่นแหละครับพี่น้อง อ่าสิเป็นจังไดนั่นก็ก็มาติดตามนะครับ ว่าเฮาสิได้ยักโตครับ ไปเลยครับผม เอาพี่น้องมานี่ครับ
หัวหน้า
มื้อนี้สามหนุ่มสามมุมสี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับผม ครับ
สวัสดีครับผม
พ่อกันอีกแล้วครับ
ก็กันอีกแล้วครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็หากินนู่นครับพี่น้อง
ครับ วันนี้จะมาหา
อ่า
หาหาไม่
อันนี้ หาอะไรนะ
หาไม่เงา
แมงเง่า
ไม่เงา
กอเปี้ยง
ไม่เงานี่นี่
ครับครับมาเบิ่งครับวันนี้เฮามาเบิ่งสังเกตว่าหูมันสิเป็นแนวไหนเด้
อันนี้
หรือแมงแมลงแมงป่องนะ
อพี่น้องมัน ใส่ใส่พี่เองเลยครับ
แมงป่องช้าง
โอ้นะครับนี่ครับ
ตัวสี
หูมัน
ฟังสังเกตหูมันสิเป็นประมาณนี้
ดำๆนะ
เป็นแปลนนี่ครับ
ครับ อ่าเป็นแผนครับ
มาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมีวะ
โดนพาน
ถ้าว่าถ้าเป็นแบบนี้ว่าน่าสิรอดครับมีแท้แน่นอนเพราะว่ามัน ห้อยมันห้วนเป็นแปลนครับ
โดนพานป่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ ผมคิดว่าน่าจะสูญพันธุ์นะ
ท่านท่านผู้นี้นี่ศูนย์ตัวแนวครับพี่น้อง ศูนย์พัน ศูนย์พันเจ้าของมันเหรอ
<laughs>
มาเบิ่งครับมา
มันจะอยู่ลึกไหม
รอบที่แล้วเฮามากลเฮากลแมงกินนู่นครับมันสิเป็นขวยแต่ว่าอันนี้แมงแมงเง่าบ้านเฮาเอิ้นว่าแมงเง่าครับ มันสิบ่มีขวยมันสิเป็นหูก็ยังหูใหญ่ครับ
ใส่
โอ้อยู่ลึกกัน
ท่านเฮาไปเรียนใหม่ใหม่ครับ
เพราะท่านใส่เสียอยู่ไปเรียนมา
เสือก็บ่ใส่ครับโลโซ่ซิเอ่อซิกแพค
โว้ว อยู่มันแมนมันใช่แมงอันนี้ไหมมันบอกรวยลายดิ
มื้อนี้ครับสี่หนุ่มสี่มุมครับ
อย่าแต่วิ่งหนีแตกตื่นนะ
มันแม่บอกเวลาดิ
มาลุ้นกันครับบักรวยลายสว่างมากวะ
อย่า
ออกมานี่หนีไปหนีมันนะครับ
วิ่ง
คือว่าคลิปนี้คือว่ามวนกรบที่บอกรวยหลายวะ
มาลุ้นมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน แต่ว่าเฮาเฮากลไปแล้วเนาะประมาณได้ประมาณหกหกเจ็ดตัว
แปดตัว เดี๋ยวจะทอดให้ดู
อันนี้ก็ที่เป็นเป็นส่วนหนึ่งครับ
ทอดกิน ผมก็จะกินครั้งแรกเหมือนกัน
ส่วนที่แล้วผ่านปลาเราหาอุ้ยสับแล้ว
โอ้ย จับจับมัน
ครับจ้อย
พี่รอดเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นกามมันครับ
ตัว มีกี่ตัว
มันเดกามมาครับ
หูหนึ่งไม่อยากตัว
ตัวเดียว
ว้า
เดี๋ยว
ยิกได้บิ
แต่มันมีรูไปทางนู้นอีกนะ
ไม่ไม่มีตัวเดียว
เอามืองุ้มมึงดูว่ามันโตเหี้ยว
เบิ่งผ่านปลาครับ
นี่นี่ครับ
เออ ยังมันเนี่ย
ไหน
เอากามมัน
กล้ามัน
เอา
เอา
เอาคือว่ามีเนี่ย
ว่ามันคาบมันถอดคาบบ่คือจังได
ถอดคาบบ่
นู่นมันมีรูไปนู่นนี่นะ
เฮ้ยใจเย็นๆครับ
รูไปนู่นนะ
มาเบิ่งผ่านปลาเขาสิยิกหางแม่งเงาให้เบิ่งครับพี่น้องครับ
โอ้ยการยิงเด้อครับเด้อ
ยิกลัดเลยครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
เอา
ตอนนี้แต่ละคนกำลังลุ้นครับ
ไปทางไหนเนาะ
ผมก็ไม่เคยกินนะนี่จะกินครั้งแรกเลยนะนี่
เออ เขาว่ามันเป็นยาบำรุงกำลังตัวผู้สุระ
โอ้ยนี่หูหนึ่งหูหนึ่ง <laughs> นี่หูหนึ่ง <laughs> โอ้ยหูนี่เห็นบ่อยู่ดอกหูนี่ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ใหม่อยู่นะ
มัน
อันนี้เขาคิดสาวิธีการค้นนี่บ้างครับ
หรือเรา เราไปกบหลุมกบอะไรหรือเปล่า
บ่เป็นสาธิตครับพี่น้องวันนี้ครับ
พลาดเลยพี่น้องแมวเอ้ย
มันมันมันตื่นย้อนนั่นถอดเสียนะผมว่าดินะ
นี่ถอดเสีย
โอ้ยเนาะไปไปไปได้เสียไป
นี่ถอดเสียวะ
นู่นเสียงอะไรเมื่อกี้
โอ้นี่ไง
เฮ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เอ้าเจอแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้
ผม
ว
เห็นแล้วพี่น้องมาดิโอ้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ดี โอ้ เอาผู้สุระกันแล้วก่อนหมู
ไปแล้วไปแล้วครับโอ้ย
โอ้ดีดีมาแล้วพอแล้วดิ
ไปแล้วว่ามันเนี่ย
มันอักลีอยู่นี่
โอ้ย
ไปแล้วว่ามันย่านงูเห่า
ฮะ
นี่ครับตัวมันที่เป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวมียิงหางมันเนี่ยพี่น้อง
ตัวเดียว
เอาครับ
ผู้สุระแลนก่อนหมู
ผมกลัวเนี่ย เคยโดนมันอันนี้แล้วนะเคยโดนมัน
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับในการหาอยู่หากินอันนี้ก็เป็นว่าแม่เง่าครับ
อ่ะ เอา
เอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เวลาจับโดน
เรียบร้อยไปไปไหนไปเบิ้ง
ไม่ใช่จับเหมือนปูนะครับ
อันนี้อันนี้สาธิตในเมืองตัวหนึ่งครับแต่ว่าอีกประมาณเจ็ดตัว
แปดตัวเก้าตัวสิบตัวคนละ
เอ่อคู่วงเราเรากลนไปแล้วครับเดี๋ยวจะไปทอดสู้พี่สู้น้องกินครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม
คู่สุราแลนก้อนหมูนะ
โอ้เขียวเต็มเลยพี่น้องถ้าถ้ามันเป็นใหม่มันจักบาทเขาอย่างขายในตลาดนี้
ห่วยสิว่าเป็นรอยคนละอยู่น้ำกรุงเทพอ่ะ
ด้วย อันนี้ก็เอาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอาต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทอดครับพี่น้อง อ่าตอนนี้เขาก็เตรียมไว้แล้วประมาณเจ็ดแปดตัวครับอ่าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเขาสิว่า
ไฟมันจะลุกลุกอันนี้นะ
อ่า เดี๋ยวผมสิพามาสอบถามเชฟวิธีการทอดเองเลย
ไม่
เดี๋ยว อะไรนะ
ผมไม่เคยทำที่ไหนนี่เขาให้ยัดเยียดให้ผมมาทอดให้กิน
ตายเราพี่น้อง
ครั้งแรกนะครับนี่ครั้งแรกเลย
ผมจะ ผมจะมีชีวิตรอดไหมในเวลากินเนี่ย
อ่าครั้งแรก ครั้งแรกนี่ครับ
อ่าเบิ้งครับ
ประมาณเจ็ดแปดตัว
เดี๋ยวดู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 ฝั่งนี้
เจ็ดแปดตัวไปดู ไปดู
มาดูครับอันนี้ก้นไว้แล้วเดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอาไปซื้อมานะครับ
ทำไมทำไมสีมันเข้มเนี่ย
อ่าอันนี้ก็คือว่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็คือว่าที่ที่ที่โจงแล้วคนไว้นะครับ
สีเขียวนี่บอก นี่ครับ
อ่า
เวลาก่อนทอดเราต้องเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงหางมัน
หางเขาเขาเรียกว่าไรไรไรมันไร
ตัดทิ้งก่อนนะครับตัดทิ้ง
อ่าตัดทิ้งออกก่อน
เวลาทอดนี่ให้ทอดแบบ ตัวมันเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องแบบฆ่าให้ตายก่อนแล้วก็ทอดนะ
อ่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขาบอกสูตรมาเขาบอกว่ามันจะ
แบบทิ้งทิ้งลงเลย ทิ้งลงเลยเนาะ
อ่าทิ้งลงแบบนี้เลย
ครับมาดูมาดูเชฟเรานะครับอ่า เอาโอเคครับไปเลย
ลองดู ครั้งแรกนะครั้งแรก
ไปเลยครับ เชฟเพิ่น เชฟเพิ่นบอกว่าครั้งแรกครับพี่น้อง ผมกับบ่เคยคือกันผมก็เคยเคยขี่อยู่เทื่อนึง เอา เอาพี่น้องมานี่ <laughs> เปียกใส่กว้างมาพี่น้องมา <laughs> เอาครับนี่ครับ
เอาเหมือนให้มันกรอบเหมือนไอ้ทอดแมงจีซอนเลยป่ะ
อ๋อ เสียบเสียบ
ฮะ
ฝากพี่ฝากน้องครับ
ยังไงท่าน
ครั้งแรก
คนเคยทำไม่ทำนะ
สอบถามผู้เตรียมครับเคยกินไหมครับ
เคยแต่น้อยๆบ่ล่ะครับตะกี้เพิ่นให้กินไอ้
เคยกินน้อยๆครับ
ให้เซาเหี่ยวใส่บอลเพิ่นว่า
เป็นความเสือนะครับเนาะ
สู่ผู้เฒ่าว่าสู่ผู้เฒ่า
เออเป็นความเสือเนาะเออ
ความเชื่อความเชื่อครับ
เขาหมอผู้เฒ่าผู้แก่เนาะกินแล้วว่าเหี่ยวใส่บอลมาสั่น
เพิ่นว่า
แต่ก็เหนียวคือเก่า
เหี่ยวก็
เหนียวดี
ว่าเหี่ยวขี่ใส่บอลเนี่ย
โอ้ตัวบักใหญ่มันพุ่นล่ะ
เอาครับ
กรอบไหม กรอบยัง
ยัง
ต้องทอดให้มันกรอบๆครับ
เอาเดี๋ยวเอาแนะนำก่อนเอา
เอาพี่น้องวันนี้ครับ หลังจากทอดแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณนี้นะครับ
ทอดแมงเง่าตัวสกอร์เปียนครับ
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับ
แมงป่องนะครับพี่น้องอันนี้เป็นทอด
จะกินให้ดู
ทอดใบ ใบมะกรูดครับ
กินให้ดู
เราไปประกวดกุศลกุศล
เอาศีสา
กินให้ดูเป็นครั้งแรก
ศีสาธิตวิธีการกินครับ เชฟมังบอเมียนกินอันนี้ <laughs> เอาลองก่อนครับ
วันนี้ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยพี่น้อง
อ่าผมจะขอ
ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆไหม
ขอไม่ไม่ไม่ตัวเล็กๆพอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมก็ดีเบิ้งซื้อดอกผมบ่กล้ากินดอก
ไม่บ่ได้
นี่นะครับ
แม่นว่า
ดอกบ่ได้ดอก โอ
เอา
้
อย่าให้เสียชาติเกิด
นะครับ
เบิ้งครับ
แต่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 เนื้อหมาไม่กินนะ
<laughs>
อันนี้นะ
ครับผม
กินหมาบ่ดี
ครั้งแรกเลยนะครับ
เอาครับ
โอ้กูเจมไข่
มาลุ้นครับ
ไข่เต็มท้องเลย
ใบมะกรูดใบมะกรูดตามใบมะกรูดตามเดี๋ยวเดี๋ยวโยงเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไง ผมผมไปนับเบิ้งอยู่นี่มัน
เป็นไงครับ อารมณ์ครั้งแรกเป็นไงครับ
อืม
เหมือนมันเหมือนมันเหมือน
มันมันกรอบดีนะเหมือนพวกไอ้
เหมือนอะไร
แมงจีซอนพวกตั๊กแตนทอดอะไรปกตินี่แหละ
คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
นี่นี่นี่เห็นไหม
แซ่บแซ่บ
นะครับ
นี่ไข่เต็มท้องเลยครับนี่
อันนี้ผ่านปลาเขาครับ
ไข่เต็มท้องเลย
มาลุ้นกันครับ
นี่เบิ้งเบิ้ง
แม่โป่งนะครับ เป็นไงครับกุ้งรู้สึกครับคำแรก
ว้ายอยากเล่นเขาป้า
เป็นไงเหี่ยวหยอดวะ
อีหลีอีหลี อีหลี อืม
ไอ้คนกินไม่เป็นนะกินไม่เป็นนะ
นี่แหละมัน
เอาตะกวางล่องได้ไหม
ห้ามยามนะอย่ายามนะครับ
เอามา
เอากี่ล่องเลยครับพี่น้อง
เอา นี่นี่ลองเบิ่งเอา
ไม่ยามไม่ยาม หมูหมูไข่มัน
ตัวหน่อยดีกว่าตัวหน่อยดีกว่า ยำเลยยำกำนะครับเป็นตัวพี่น้อง
อืม อืมงำกล้ามคือจังกุ้งเนี่ย
มีครับมีครับมีมีครับ
ยำอยู่ เอาลองมึงครับพี่น้อง
เอา ผมก็ครั้งแรกนะนี่เพิ่งเคยกินนั่นนี่
ลองหามึง
งำกล้ามคือจังกุ้ง
ครับผม เดี๋ยวให้คนไปให้เบิดแล้วครับ เป็นไง
อืม
เฮ้ย
เอาไงนะ
ที่ตัวนั้นมันมีใคร
ครับผมวางครับเหรอครับ
ตัวนี้มีใครตัวร้องมึง
โอ้ยพี่ครับ
อีหลี
โอ้ย
มีใคร
ลองไหม
เบอร์จนกินเหมือนเป็นตัวิแล้ว
เป ด
จนเหมือนเป็นตัวแล้ว
สุดยอดครับ
เหนื่อย พูดสุละ
เข้ากัน
ชิมอีหลี ตัวนี้มีใคร อยากให้โจร้องตัวมีใคร เออ
ตัวไหน
นี่นี่นี่ตรงสิมีใครอยากให้โจร้องตัวมีใคร เบาเท่าเบาเท่านะครับ
ปกติปกติเราเห็นอยู่เวลานี้ฆ่าทิ้งฆ่าอะไรเนาะมันกินได้ใช่ไหม
มือเนี่ย อืม อืม
โอ้จงปิกบัมไปถ่ายแล้วตอนนี้
อืมชิมเลย
ไหนบ้างด้วย
เอาครับเบิ่ม รอบรอบพี่ได้แล้วครับนี่ครับ
โอ้นี่แหละครับ
รอบพี่ได้แล้ว
เบ้าเกมครับนี่เบ้าเกม
สุดยอดครับล่องล่องล่องมาครับนี่ครับ
เกม เอาครับก็มีไงครับ
ฮึบอือหือ
ฝากพี่ตัวน้อง ใบบักกุดใบบักกุด
แล้วมากูตำ
ฝากพี่ตัวน้องครับ
แก่เข้าแก่เข้า สุดยอดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหาแมงแมงเง่าครับหรือว่าแมงปองนะครับ
บองสางบองป่องบองช้าง
อยู่บริเวณเขตโรงเรียนเรานี่แหละมีป่าครับ ช่วงฤดูฝนก็สิมีนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับฝากพี่ตอนน้องเนี่ยมาเลี้ยงครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ